รีวิว The Kingdom Concert จากใจคนไปซื้อบัตรจริงแบบ No Spon และขอพูดตรงไปตรงมาแบบถนอมน้ำใจนะคะ ตอบ สี่ คำถามที่ทุกคนถามมาเยอะมาก หนึ่ง. คนนอกด้อมของไบรท์เนี่ยรู้สึกยังไง สอง. รีวิวบรรยากาศคอนและนักร้องทั้ง สาม ท่าน สาม. สิ่งที่ผู้จัดได้เรียนรู้จากดราม่าครั้งนี้ สี่. มุมมองจิตวิทยาที่ดาได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ ฟังจบรับพลังบวกค่ะ หนึ่ง. ในฐานะที่ดาเป็นคนนอกด้อมก็คือดาเป็นนนแฟมนนทนนท์นะคะ เอาตรงๆเลยค่ะ ดาไม่ซื้อบัตรในตอนแรก เพราะดาเห็นว่ามีคิงคนที่ สี่ ที่ดารู้สึกว่าไม่ matching กับคอนเสิร์ตนี้ ซึ่งคอนเนี้ยทุกคนที่เขามาซื้อบัตรอ่ะเขาคาดหวังกับคำว่าคอนเสิร์ตคือต้องการคุณภาพในการฟังเสียงสุนทรียภาพนะคะ ในการฟังดนตรีทั้งหมด แต่ว่าทางผู้จัดเนี่ยนำสามนักร้องกับ หนึ่ง นักแสดงมา มันทำให้ดารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสม และมันไม่ใช่ดาเพียงคนเดียว กระแสโซเชียลส่วนมากก็เห็นด้วยกับสิ่งนี้ แต่เพราะอะไรดาถึงตัดสินใจซื้อบัตรเข้าไป เป็นเพราะว่าดาอยากจะ support main ของดาค่ะ ก็คือนนทนนท์ซึ่งเขาไม่ได้ผิดอะไร และเราก็โฟกัสที่นักร้องทั้ง สาม คนที่เขาเนี่ยตั้งใจผลิตผลงาน แล้วก็มีศักยภาพจริง ๆ ในการที่จะขึ้นคอนเสิร์ต ส่วนดราม่าบอเนี่ยโทษคนรับงานว่าทำไมเนี่ยถึงรับงานมาได้สำหรับส่วนตัวดาค่ะ ดามองว่าทุกคนอ่ะมีสิทธิ์ที่จะเลือกรับและไม่รับงานด้วยตัวเองค่ะ แต่จากสิ่งที่เห็นเนี่ยมันทำให้ดาเนี่ยมองบออีกแบบหนึ่งมองว่าเขาอาจจะมองว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือโอกาสที่จะทำให้เขาอะได้พิสูจน์ในเส้นทางการเป็นนักร้องหรือเปล่า เพราะว่าส่วนใหญ่สายซีรีส์เนี่ยการเป็นนักแสดงอ่ะมันขายได้ระยะหนึ่งแต่ขายได้ระยะยาวอ่ะคือการที่มี entertainment ครบวงจรคือการเป็นนักร้อง โดยก็มีหลาย ๆ ด้อมหลาย ๆ บ้านหลาย ๆ นักแสดงเนี่ยเขาก็ support กันแบบเต็มที่ โดยที่ไม่ได้สนใจค่ะว่าตัวนักแสดงเนี่ยมีศักยภาพใน skill ในการร้องเพลงเนี่ยแค่ไหน ดังนั้นทำให้ดาเลยคิดว่าทางผู้จัดเนี่ยต้องการที่จะเอาบอเข้ามาเพื่อเรียกฐานแฟนด้อม แต่คุณลืมไปหรือเปล่าคะแค่ฐานแฟนคลับของนนท์ของเจฟและของทอย แค่ สาม คนนี้เนี่ยบัตรคอนก็หมดเกลี้ยงอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งแค่นนทนนท์ที่ดาเคยไปดูมาทุกคอนของเขาแทบจะขายบัตร up กันแล้วค่ะ ไม่เคยเกิดปรากฏการณ์แบบในคอน The Kingdom มาก่อน ทุกคนรู้ไหมว่าบัตรคอนอะราคาสูงสุด เจ็ดพัน ถูกปะจนไปถึงบัตรดอย สองพัน ดาไม่เคยเจอปรากฏการณ์เนี้ยทุกคนขายเทแบบต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขายกันแบบสะบัดและบัตรก็ขายไม่ออก และจริงๆ ถ้าทุกคนดูตาดานะดาเพิ่งไปผ่าตามาแต่ดาก็ตัดสินใจไปดูเพราะว่าดาขายบัตรไม่ออก แล้วพอดาได้เข้าไปดูจริงๆ ส่วนตัวรู้สึกผิดหวังค่ะ เพราะว่าเราคาดหวังเนาะอยากจะฟังสุนทรียภาพอัจฉริยภาพทางดนตรีทั้ง สาม ท่าน แต่ดันมาฟังกับคนที่เป็นนักร้องมือใหม่ ซึ่งมันอยู่กับคนละเลเวลกันอะทำให้ดาได้เรียนรู้เลยนะ skill การรู้ตัวเองอะค่ะ มันต่างกัน เพราะนี่คือคอนเสิร์ตใหญ่ค่ะ จรรยาบรรณของนักร้องคือการที่เราอะต้อง performance จรรยาบรรณของนักร้องค่ะ คือการที่ต้องรับผิดชอบในอาชีพตัวเองในงานที่ได้รับมอบหมายออกมาอย่างสมบูรณ์แบบและดีที่สุดอย่างเต็มที่ การที่จะเรียกตัวเองว่านักร้องได้อะค่ะ ศักยภาพความสามารถเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าบรรยากาศของคอนเนี้ยทุกคนเขาคาดหวังอะไร แต่การที่คุณอะ perform ผลงานออกมา คุณจะบอกว่าคุณเต็มที่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้ค่ะ มันคือศักยภาพของตัวคุณ การขึ้นเวทีคอนเสิร์ตมันคนละเลเวลกับการร้องคาราโอเกะหรือว่าร้องเพลงอัดเพลงในห้อง มันมีชีวิตผู้คนที่เขาเอาเงินเก็บสะสมทั้งชีวิตเป็นเดิมพันมานับหลายหมื่นคนนะคะเพื่อมาดูคอนนี้ และยังไม่รวมความคาดหวังของคนนอกด้อมอีก สาม ด้อมอีกเยอะแยะมากมายนับล้านอะที่เขารอจับตาดูอะอันนี้ดารู้สึกว่าบอต้องทำการบ้านสิ่งนี้ดีๆนะเพราะว่าเขาอะคือเจ้าของค่ายเองเขาคือตัวผู้บริหารเองเขาคือคนรับงานเองค่ะและแม้ว่าบอจะออกมาพูดขอโทษแล้ว แต่สำหรับดาในเรื่องของภาษากายจิตวิทยาในการสื่อสารของเขา มันยังไม่ได้แสดงความจริงใจและความรับผิดชอบต่อจรรยาบรรณอาชีพนักร้องสักเท่าไหร่ และยังพูดอีกว่าแต่ผมจะร้องเพลงต่อไป คุณไม่ผิดนะที่คุณจะร้องเพลงแต่คุณต้องเรื่องขอบเขตพื้นที่แฟนคลับที่เขา support คุณแค่นั้น จุดยืนไหนที่เป็นของเราจุดยืนนั้นจะมีตัวตนค่ะคำนี้ดาชอบมากเสื้อผ้าที่มันใส่ไม่พอดีถ้าเราฝืนยัดใส่ไปมันก็จะปริแตกแบบนี้แหละหวังว่าบอจะได้รับบทเรียนอย่างล้ำค่าเลยนะคะแต่ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าหลังไมค์เขาอาจจะร้องไห้เสียใจหรืออาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในชีวิตสิ่งนี้เราไม่รู้ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ดาเห็นเลยนะว่าแฟนดอมของบอเนี่ยหลายคนเริ่มไม่อวยและเริ่มวิพากษ์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาเพราะว่ารักในตัวบอจริงๆดาก็อยากจะ support บอนะเพราะว่าบอคือนักแสดงที่เก่งมากหน้าตาก็ดีมีความสามารถหลากหลายอย่าเอาตัวเองมายัดอยู่ในจุดที่มันไม่ใช่ของเราเลยเพราะถ้าเอานักร้องอีกสามคนไปแสดงกับไบร์ทอ่ะเขาก็แสดงไม่เก่งเท่าไบร์ทหรอกและสุดท้ายในเส้นทางของบอเนี่ยจะเป็นอย่างไรดาขึ้นว่าชีวิตแต่ละคนมันขึ้นอยู่กับคำว่าอีโก้ค่ะอัตตาถ้าเรารู้จัก balance บริหารความมั่นใจอย่างพอดีพอดีเราจะเป็นที่รักของผู้คนได้อีกจำนวนมากเลยค่ะส่วนข้อสองเรามารีวิวบรรยากาศคอนเสิร์ตกันบ้างสมมง LOVEiS แล้วก็สมมงกับ NONTTANONT ที่เป็นผู้จัดค่ะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถือว่าเป็นโชว์เป็นคอนเสิร์ตที่ลงทุนทุ่มทุนที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้เพราะว่าอลังการแสงสีเสียง choreographer แล้วก็เรื่องของชุดโอ้โหบอกเลยว่าที่สุดอะนักร้องท่านแรกที่ดาว้าวมากก็คือทอยค่ะ The Toys เนี่ยเขาใช้คำว่าอัจฉริยภาพทางดนตรีเลยนะเขาคือมือกีตาร์อันดับห้าของโลกได้รับรางวัลระดับเอเชียมากมายแถมมีนักร้องระดับประเทศระดับโลกมาขอ skill ขอเทคนิคจากทอยขอฟังทอยแรปสดๆเยอะมากแต่สิ่งที่ทำให้ทอยเนี่ยถอยหลังกลับไปแล้วไม่ทำเพลงเป็นเพราะว่าจมอยู่กับตัวเองแล้วก็อยู่กับเกมมากไปถ้าออกมา extrovert บ้างอยู่กับผู้คนบ้างเดี๋ยวจะดีขึ้นเอง นักร้องคนที่สองคือเจฟ JeffSatur เป็นคนที่ทำให้ดาวว้าวมากว้าวตั้งแต่โปรไฟล์ของเขาที่เขาสู้แล้วเขาก็พัฒนาตัวเองอย่างหนักจากเส้นทางนักแสดงสู่การเป็นนักร้องแบบเต็มตัวนี่คือคนที่สมมงคิงมากและดารอวันว่าที่ทำให้เจฟได้เฉิดฉายและขอบคุณ NONTTANONT ที่พาเจฟมาอยู่จุดนี้ทำให้เจฟได้เรียนรู้ว่าเจฟคู่ควรกับ Impact Arena เมืองทองธานีมากเป็นคนที่ลุกเล่นเสน่ห์แพรวๆคือแบบฉันก็โดนตกเหมือนกันน่ารักเซ็กซี่ขยี้ใจขี้เล่นสุดๆ skill ร้องไม่ต้องพูดถึง high note คือแบบแตกแล้วแตกอีกคือแบบโอ้ยคือนิพพานไปเลยจ้ะส่วน NONTTANONT ฉายแสงมากๆเรื่องของการ support ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านนทนนท์เนี่ยคือคนที่เก่งมีศักยภาพมีความสามารถครบเครื่องแต่คนที่เก่งและรู้จัก balance ได้เนี่ยคือคนที่หายากกว่าและคนนั้นคือนนทนนท์ค่ะนอกจากนี้ยังมี skill เรื่องของดนตรีอีกด้วยคือแบบครบจบในคนเดียวเลยจริงๆเป็นพิธีกรเป็น moderator ในการดึงเพื่อนร่วมทีมให้มามีส่วนร่วมกันได้อีกสุดยอดมากสามสิ่งที่ผู้จัดได้เรียนรู้สามสิ่งที่ผู้จัดได้เรียนรู้นะคะดาว่าข้อแรกเลยค่ะคุณอย่าเอาด้อมนักแสดงมาร่วมกับด้อมนักร้องเลยมันคนละ target และมันคนละกลุ่มผู้ฟังกันถ้าคุณคิดว่าอยากจะเอาฐานแฟนด้อมของบอเพื่อแบบมาทำการตลาดเพื่อโกยเงินเป็นไงล่ะคนที่เสียหายคือแฟนคลับค่ะและคนที่เสียหายที่สุดก็คือคุณค่ะเพราะคุณได้ทำลายความรู้สึกความไว้เนื้อเชื่อใจของคนที่เขามาดูคอนไปเรียบร้อยแล้วควรเอาคนที่สมมงจริงๆซึ่งมีคนคอมเมนต์เยอะมากเนาะไม่ว่าจะเป็นบิลกินนุนิวต้าอูหรือจริงๆคนที่สมมงที่สุดคือไทม์ไทยค่ะที่ขึ้นไปเป็น guest อะคือไทม์ไทยอะควรที่จะเป็น king และให้ไบร์ทมาเป็น guest มากกว่าแบบนี้มันถึงจะสมจุดที่ยืนที่เหมาะสมแล้วคุณจะได้กำไรแล้วก็ได้แรงทวีคูณแทนที่จะเป็นดราม่าด้านเสียหายแต่มันจะเป็นกระแสผลบวกที่จะทวีคูณทำให้คอนครั้งหน้าบัตรเต็มเร็วกว่านี้อีกส่วนข้อที่สี่สิ่งที่ดาได้เรียนรู้เรื่องจิตวิทยานะคะ The Toys อะค่ะเป็นคนที่มีของเป็นคนที่มีศักยภาพแต่ว่าจมอยู่กับความคิดตัวเองจมอยู่ในโลกส่วนตัวตัวเองจนไม่รู้ว่าตัวเองมีของอะไรแต่พอการที่ได้มาทำคอนเสิร์ตครั้งนี้อีกครั้งอะมันได้รับแรง support จากแฟนคลับจากเพื่อนอะมันเลยทำให้เขาอะได้เห็นศักยภาพตัวเองแล้วก็ทอยทำเพลงต่อเถอะนะเราจะรอฟังเธอทุกเพลงเลยเพลงนายมันสุดยอดจริงๆ skill นายก็แบบขั้นเทพทุกอย่างเลยทั้งร้องเพลงทั้งดนตรี แล้วก็แรปนี่คือที่สุด แล้วก็ สี่ คนเนี้ยเขาเป็นศิลปินเดี่ยวมาหมดถูกไหมแต่พอเขามารวมตัวกันอ่ะเขาได้ทำงานกลุ่มและเขาได้มีเพื่อน ได้มีคนที่แบบคอย support กันในตลอดเส้นทางการเป็นนักร้อง ซึ่งดาบอกเลยว่าเออประทับใจในมิตรภาพของ สี่ คนนี้จริงๆ นนทนนท์เขาก็พูดนะคะในฐานะผู้จัดอ่ะเขาอยากจะ support เพื่อนทุกๆคน เราอยากบอกนายเลยว่านายทำสำเร็จแล้ว และนายก็ทำให้ด้อมอย่างเราอะไป support นายแล้วก็เพื่อนนายได้สำเร็จด้วยยังไงนะคะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้นนทนนท์แล้วก็แฟนคลับทุกคนทุกด้อมนะคะ support ศิลปินของเราทุก ไหนใครฟังจบแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างแต่ละประเด็นฝากกดติดตามแชร์ repost คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ